และตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ Cooking Session ในช่วงต่อไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เชฟที่จะมาสาธิตอาหารยุโรปให้กับเราได้ชมกันเนี่ยเป็นเชฟที่โบเชื่อว่าหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าเขาเป็นผู้ชนะจากรายการแข่งขันทำอาหารชื่อดัง รวมไปถึงเป็นเชฟผู้สอนหลักสูตรอาหารคาว จากโรงเรียนสอนการประกอบอาหารเลอกอร์ดองเบอร์ดูสิตนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเชฟพฤกษ์สัมพันธวรบุตร สวัสดีค่ะเชฟพฤกษ์
สวัสดีครับ
วันนี้ได้เกียรติมากเชฟพฤกษ์มาสอนเราทำอาหารยุโรปเลยนะคะหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาเชฟพฤกษ์ดีจะเห็นได้ว่าเชฟเองเนี่ยทำอาหารได้ทุกชาติเลยทำได้ทุกแนวแล้วก็อร่อยหมดเลยนะคะแต่ว่าที่จะโดดเด่นเลยแล้วว่าตัวโบเองก็ชื่นชอบเป็นพิเศษด้วยก็คืออาหารยุโรป
ขอบคุณครับ ครับ
เชฟคลุกคลีกับการทำอาหารยุโรปมานานขนาดไหนแล้วคะ
เอ่อผมเริ่มทำอาหารมา ยี่สิบ กว่าปีครับ
โอ้ค่ะ
ครับแต่ว่าที่มาติดใจแล้วก็หลงรักอาหารยุโรปเนี่ยเพราะว่า
อืม
เอ่ออาหารในยุโรปเนี่ย
อืม
เขาเน้นวัตถุดิบครับเน้นวัตถุดิบเป็นหลัก
อืม ค่ะก็คือวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานสดใหม่แล้วก็มีคุณภาพด้วย
ครับ
อย่างที่เชฟเห็นเลยเนี่ยปกติแล้วการที่จะได้วัตถุดิบที่ดีมาเนี่ยกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำสำคัญมากถูกไหมคะเชฟ
ครับ ก็เอ่อ
อืม
วัตถุดิบเนี่ยนะครับยังต้องสะอาดปลอดภัยนะครับขั้นตอนการเตรียมการผลิตต้อง
อืม อืม
เอ่อ สามารถตรวจสอบแล้วก็สอบทวนกลับไปได้นะครับถึงที่มาที่ไปว่ามันเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยสำคัญครับ
อืม อืม เพราะว่าปกติแล้วอย่างถ้าเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยก็จะแคร์ว่าโอเคหน้าตาอาหารเป็นอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไรแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในวงการอาหารจริงๆเนี่ยเรื่องของความยั่งยืนหรือว่าการดูแลในทุกๆขั้นตอนของมาตรฐานของอาหารเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย
อืม ใช่ครับ
อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของ Farm to Fork ที่ทางสหภาพยุโรปเขาเน้นมากๆเลยใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับผมครับ
อืมเพราะว่าสำคัญนะเพราะว่าอันนี้แหละค่ะมันคือหัวใจของอาหารที่ยั่งยืนเราต้องดูแลตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ฟาร์มมาเลยจนถึงอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็เราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยรับประทานเข้าไปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้อยวันนี้แหละมั่นใจได้เลยว่าอาหารเรารสชาติดีแน่เพราะว่าวัตถุดิบคุณภาพดี
ถูกต้องครับ
แต่นอกจากนั้นก็ต้องมีฝีมือที่ดีด้วยแล้วก็เป็นสูตรจากทางเชฟพฤกษ์เองนะคะอ่าวันนี้เชฟพฤกษ์นำอาหารอะไรมานำเสนอเราคะ
โอเควันนี้นะครับเราจะมานำเสนอ Karelian Pie ครับผม
Karelian Pie อันนี้เป็นอาหารจากทางยุโรปใช่ไหมคะ
Karelian Pie เนี่ยนะครับเป็นเอ่อเมนูดั้งเดิมจากประเทศฟินแลนด์ครับ
อืมค่ะเราอาจจะไม่ได้คุ้นหูกันมากนะคะแต่ว่าโบเชื่อว่าถ้าเราได้เห็นวัตถุดิบแล้วเนี่ย ง่ายแล้วก็อาจจะพอคุ้นตากันบ้างด้วย
ครับ
ค่ะวัตถุดิบที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างคะ
สำหรับ Karelian Pie นะครับวัตถุดิบเนี่ยจะแบ่งเป็นสองเอ่อ สองส่วนนะครับผมส่วนของแป้งพาย
ค่ะ อืม
นะครับมีแป้งรายนะครับหรือว่าจะใช้เป็นแป้งโฮลวีตก็ได้นะครับผมมีน้ำนะครับเกลือเล็กน้อยนะครับน้ำมัน
แป้งราย อืมค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนไส้เนี่ยจะมีนมครีมมันฝรั่งนะครับปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ใช้ไข่เป็นตัวประสานครับผม
ค่ะ อืม แล้วก็อาจจะมีเนยเอาไว้ทาตรงกระทะ
ใช่ครับเนยเนี่ยเราจะทาไว้ตอนสุดท้ายให้มันขึ้นเงาครับผม
อ๋อ โอเค เป็นส่วนประกอบที่จริงๆเราก็คุ้นตาแล้วก็หาซื้อได้ง่ายใกล้บ้านด้วย
ใช่ครับผมผมว่าส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยนะครับเอ่อหาซื้อได้ง่ายนะครับใกล้ๆบ้านนะครับเอ่อสำหรับมันฝรั่งนะครับเรายังสามารถเปลี่ยนเป็นข้าวก็ได้ครับผม
อืม อืม ค่ะ คือข้าวชนิดไหนก็ได้เลย
ใช่ครับข้าวชนิดไหนก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นข้าวชนิดเมล็ดสั้นเมล็ดกลมเนี่ยจะเข้ากับพายชนิดนี้ได้ดีครับ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะเชฟ ขั้นตอนแรกทำอะไรบ้างคะ
โอเคขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มเตรียมตัวแป้งพายกันครับผม
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นนะครับช่วงนี้เพื่อความปลอดภัย
อืม อ่า และความสะอาดไฮจีนิกของเราก็ต้องใส่ถุงมือกันหน่อยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
บัวเป็นผู้ชมก็ไม่ต้องใส่ <laughs> เป็นผู้ให้กำลังใจนะคะอ่ะ
เริ่มแรกนะครับมีภาชนะ
ค่ะ
นะครับเป็นทรงชามใหญ่นิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
อ่างผสมนะครับ
ค่ะ
เริ่มแรกก็แป้ง
ใส่ลงไปเลย
นะครับ
แป้งนี่ประมาณกี่กรัมคะเชฟ
แป้งสามร้อยกรัมครับ
สามร้อยกรัมนะคะ โอเค
ครับ
อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำน้ำ
ครับมีน้ำนะครับผม เกลือนะครับประมาณ
ค่ะ
สองช้อนชา
สองช้อนชา หรือว่าเป็นแบบสองหยิบมือก็ได้นะคะ
ครับ
กะกะเอา อ่า
น้ำมันมะกอกนะครับ olive oil นะครับ
ค่ะ อืม น้ำมันมะกอกนี่
หนึ่งถึงสอง ช้อน
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับผม
มันก็จะได้ความหอมขึ้นมาใช่ไหมคะเชฟ
ครับแล้วก็ช่วยให้ตัว แป้งพายของเราเนี่ยนะครับ เนียนสวย
อืม อ๋อ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องใช้น้ำมันมะกอกด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็เราก็จะเริ่มนะครับ ทำ หลุมตรงกลาง
อืมค่ะ
นะครับ เติมน้ำนะครับ ค่อยๆเติมน้ำเนี่ยขอให้เป็นอุณหภูมิห้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ไม่ร้อน ไม่เย็นเกินไป
ใช่ครับผม นะครับ
อ่าค่อยๆใส่ไปแบบนี้
เหลือไปนิดนึงก่อนนะครับเริ่มคนจากด้านใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม อ๋อ เราก็ใช้มือคนแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆครับผม
ไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นพวกแบบเหมือนเป็น ริส หรือว่าเป็นเครื่องปั่นใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดว่า เราไม่มีอุปกรณ์
อืม
อำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับเราก็ใช้มือผสมได้เลยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ แต่จะใช้เวลานานสักหน่อย
นะฮะ นะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
โอเค
ฮะ
ถึงว่าเชฟแบบแบบอ่ามีกล้ามนะ
ฮะ
เพราะว่าทำประจำนะคะ
เราสังเกตดูว่าถ้าเกิดตัวแป้งเนี่ยนะครับยังเป็นลิ่มๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะค่อยๆหยอดน้ำลงไปทีละนิดนะครับ
อื มค่ะ
ป้องกันไม่ให้ตัวแป้งพายของเราเนี่ยเปียกจนเกินไปครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะถ้าใส่ไปรวดเดียวเลยเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะเหลวเกินไปได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ค่อยๆ ต้องใจเย็นๆนะ อย่างวันนี้ที่เราใช้นี่คือเป็นแป้งราย ซึ่งปกติแล้วอาจจะไม่ได้คุ้นชินมากสำหรับใครที่ไม่ได้ทำอาหารบ่อยๆ
ใช่ครับ
เพราะเราก็จะใช้เป็นแป้งสาลีอะไรแบบนี้แทน
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแป้งรายเนี่ยมีความพิเศษยังไงคะ
โอเคตัวแป้งรายนะครับทำมาจากข้าวรายนะครับเป็นเอ่อ
อืม
เป็น ข้าวพันธุ์ดั้งเดิมนะครับในยุโรปอยู่แล้วนะครับข้อข้อดีของแป้งรายก็คือมีโปรตีนสูงครับ
ค่ะ อืม อืมเหมือนหลายๆคนก็มักจะใช้แป้งโฮลวีตทดแทนเพราะว่ามันให้ในเรื่องของสารอาหารแล้วก็โปรตีนสูงใกล้ๆกันใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อ่า
ได้เส้นใยอาหารเพิ่มด้วยครับ
อืม
ตัวแป้งนะครับเริ่ม จับตัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะนวดให้เขาเนียนขึ้นเรียบขึ้นนะครับผม
ค่ะ อ่าค่ะ โอเค
ก็
นี่
เขาก็จะเริ่มเนียนขึ้นเนียนขึ้น
อ่าแล้วก็จับตัวเป็นก้อนเหมือนให้มันเข้าเนื้อกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่า จริงๆก็เป็นขั้นตอนที่ทำกันได้ทั้งครอบครัวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณแม่ผสมแป้งเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆลูกๆมาช่วยกันนวด
ใช่ครับอาจจะแบ่งเป็นเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ให้คุณลูกๆเนี่ยช่วยกันปั้นช่วยกันนวดนะครับแล้วก็ค่อยมารวมกันทีหลัง
อืมค่ะ อืม อ่าค่ะเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่น่ารักเหมือนกันนะคะแบบนี้
นะครับ
อ่ะตอนนี้เนื้อก็เนียนแล้วเป็นก้อนกลมๆแล้วโดของเรานะคะ
ครับคราวนี้เราจะพัก
หลังจากนั้น ค่ะ
นะครับเราจะพักตัวโดของเรานะครับก็ ใช้ ภาชนะเดิมที่เราใช้ผสมโดของเราได้เลยนะครับผม
ค่ะ พักเขาไว้หน่อยนานไหมคะเชฟ
ครับแล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยขอสักครึ่งชั่วโมงครับผมสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ปิดพลาสติกแรปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งโดของเราเนี่ยแห้ง
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ระหว่างที่รอให้แป้งเซ็ตตัวเดี๋ยวเรามาทำไส้กันดีกว่าค่ะเชฟ
ครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับก็เริ่มแรกนะครับเราจะเริ่มจาก ตัว ส่วนผสมหลักของไส้ของเรามันฝรั่งครับผม
มันฝรั่ง อืมค่ะอันนี้เป็นพระเอกของเราเลย
ครับผม
อ่า
ก็มันฝรั่งนะครับเวลาที่เอ่อเลือกมันฝรั่งนะเคล็ดลับก็คือ
ค่ะ
นะ ต้องแน่น
อ๋อค่ะ
นะครับผม แล้วก็ ผิวนะครับจะต้องไม่มี ตาของมันฝรั่งขึ้นแล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับผม
อันนี้ก็สังเกตได้ด้วยตาเนาะเวลาเราไปเลือกซื้อจากที่ร้านอะนะคะ
ใช่ครับ
ขนาดสำคัญไหมคะเชฟต้องใหญ่มากๆหรือว่าอันเล็กๆจิ๋ว
คือถ้าเกิดว่า เอ่อเล็กมากๆนะครับผม
ๆอืม
ตัวสตาร์ชข้างในเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อมน้ำเยอะนะครับตัวไส้ของเราเนี่ยจะแฉะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราอยากได้ไซส์ขนาดเนี่ยประมาณเท่ากับกำปั้นเรานะครับผม
อืมโอเคประมาณนี้อ่าค่ะ มันฝรั่งเราใช้เยอะไหมคะเชฟ
ประมาณ ถ้าตัว จากตัวโดที่เราได้นะครับ
ค่ะ
ประมาณ สาม สามถึงสี่หัวครับผม
อืมอ่ะเรียบร้อยนะคะ โอ้โหเชฟปลอกแบบชำนาญมากเลยนะคะ ได้มาแล้วมันฝรั่งสีหัว พระเอกของเราในวันนี้
ครับผม
หลังจากนั้นทำอะไรคะเชฟ
เราจะเริ่มต้มมันฝรั่งกันครับ
โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้บัวช่วยได้ค่ะ
อืม
<laughs> เป็นขั้นตอนที่
โอเค
เด็กๆ หนูๆที่บ้านช่วยได้เหมือนกันนะคะอ่า
อ่าเคล็ดลับนะครับ การต้มมันฝรั่งก็มีเคล็ดลับเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อมีเหมือนกันค่ะ
ครับ เวลาต้มนะครับเอ่อพืชตระกูลมันตระกูลหัวแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากน้ำเย็นครับ
อ๋อน้ำเย็น
ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยค่อยๆเพิ่มไปพร้อมๆกับอุณหภูมิของมันฝรั่งแล้วก็จะทำให้มันฝรั่งสุกง่ายครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่น้ำอุณหภูมิห้อง
อืม
ไม่ใช่น้ำร้อนอยู่แล้วแต่ต้องเป็นน้ำเย็น
อืม ครับผม
อ่าอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยค่ะเชฟ พอแค่อุณหภูมิน้ำนี่ก็ช่วยได้หลายเรื่องเนาะเรื่องของอุณหภูมิในการทำอาหารก็สำคัญนะคะ มันคือหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเชฟเนาะ
ใช่ครับ
เนาะหลายๆอย่างนะคะ จากที่สังเกตมา
โอเค
หลังจากนั้นก็อ่ะ
เริ่มนะครับตั้งไฟไฟใช้ไฟแรงก่อนเลยครับ
ค่ะโอเค
รอจนน้ำเดือดนะครับแล้วเราค่อยเบาไฟลงนะครับเพื่อไม่ให้ฟองเนี่ยล้นออกจากหม้อครับ
ค่ะ อ่า อืมค่ะซึ่งปกติแล้วเวลาการต้มมันฝรั่งเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเชฟ
ครับ
อืมอย่างถ้าเป็นเมนูนี้เนี่ยต้องการความเอ่อนุ่มหรือความกรอบของมันฝรั่งขนาดไหนคะต้องใช้เวลานานไหมคะ
เอ่อมันฝรั่งสำหรับเมนูนี้นะครับผมเราจะต้มจนมันฝรั่งเนี่ยนิ่ม
อืม อืมค่ะ
นิ่มเลยครับผม
นิ่มเลยแสดงว่าใช้เวลาประมาณ
ประมาณสิบนาทีครับ
อืมค่ะก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะระหว่างนี้เราก็รอนะคะ
ครับผม
อ่ะเราก็ต้มมันฝรั่งไปใช้เวลาประมาณสิบนาที
ครับผม
นะคะให้มันฝรั่งมันสุกจากข้าง
ครับ
ในไปสู่ข้างนอกนะคะ
ครับ
ระหว่างนี้เชฟจะทำครีมหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นรอไหมคะ
โอเคก่อนอื่นนะครับพอผ่านไปประมาณสักสิบนาทีเนี่ยเราลองมาเช็คกันดูนะครับใช้ส้อมนะครับจิ้ม
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
นี่
โอ
นะครับ
้
เราเนี่ยจิ้มยกเนี่ยครับมันฝรั่งมันหลุดออกมาเลย
ค่ะ อ่า
นะครับผมไม่ติดส้อมแล้วแปลว่าสุกใช้ได้แล้วนะครับ
โอ้ โอเคค่ะเป็นทริคเป็นทริค
แล้วก็แล้วก็เคล็ดลับของ Karelian Pie นะครับผมตอนที่เราทำไส้มันฝรั่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งเทน้ำเขาทิ้งครับ
อ้าวค่ะ
นะแล้วเก็บไว้นิดหน่อยนะครับตัวน้ำของมันฝรั่งเนี่ยจะช่วยเพิ่ม
ค่ะ
starch ในตัวไส้ของเราเนี่ยทำให้มันเกาะเหนียวกันติดขึ้นดีขึ้นครับ
อ๋อ เหมือนให้มันหนืดมากขึ้นแทนที่จะใช้น้ำเปล่าใสๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันก็จะมีส่วนของสตาร์ชตกลงไปด้วยในนี้อืม
ใช่ครับนี่อันนี้เราเก็บเอาไว้เผื่อเราต้องเติมนะครับถ้าเกิดว่าตัวไส้ของเราเนี่ยมันกระด้างไป
ค่ะ อา อา
นะครับ
ค่ะ
โอเคคราวนี้
นี่
อุปกรณ์ จำเป็นในการทำไส้มันฝรั่งคือส้อม
ค่ะ ส้มต้องมีอืม
นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องบดเลยอะไรเลยนะครับผมใช้ส้อมเนี่ยกดนะครับเพราะว่า
อืม
ผมเองเนี่ยผมชอบให้มันฝรั่งเนี่ยยังเป็นชิ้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 นอยู่นะครับ
อืม
นะคนคนชิมจะได้เห็นว่าเออมันเป็นไส้มันฝรั่ง
อ่าคือให้มันมี
อืม
texture ขึ้นมาหน่อยเพราะถ้าใช้เครื่องบดเลยมันจะละเอียดเกินไป
ใช่ครับ
แล้วมันจะเป็นค่อนไปทาง
ใช่ครับ
mashed potato แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม นี่
โอ้ดีจังเลย
นะครับ
เพราะว่าทุกๆขั้นตอนสังเกตไหมคุณผู้ชมที่ที่เชฟสอนเราเนี่ย วัตถุดิบง่าย เครื่องมือก็ไม่ได้ซับซ้อนด้วย
ครับ
นะคะทำได้ง่าย ทำตามได้ที่บ้านนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะพอได้มันฝรั่งที่เป็นบดในเลเวลที่เราต้องการแล้วนะคะ
นะครับความละเอียดที่เราอยากได้แล้วนะครับแล้วก็
อืม ใส่ไข่เข้าไปเลย
ใส่ไข่ครับ
ไข่นี้ต้องแบบเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์อะไรไหมคะไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยครับ
อืม
ไข่เนี่ยนะครับจะเป็นตัวช่วยประสานให้ตัวไส้
อืม
มันฝรั่งของเราเนี่ยอยู่เกาะติดกับตัวพายของเราครับ
อืม เหมือนถ้าเป็นแบบหลักการศิลปะมันก็คือกาวนั่นเองใช่ไหมคะที่แบบคอยแบบประสานวัตถุดิบต่างๆเข้าด้วยกัน
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
นี่ อ่าหลังจากนั้นเราใส่นมเข้าไป นมนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่คะเชฟ
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ
อืม อ่าค่ะ โอเค
แล้วก็ครีมครับผม ครีมประมาณห้าสิบ
อืม โอเค มันก็จะได้มีความแฟตขึ้นมา
ใช่ครับผม
มีความนัวนะ <laughs> ใช้คำนี้มัน
ใช้ความคำว่านัวก็ได้ครับผม
อ่านัวนัวขึ้นมา
ฮะแล้วก็เกลือนะครับเกลือ
ค่ะ
ประมาณ
สองหยิบมืออืม
สองสองหยิบมือครับ
จริงๆก็ค่อยๆเติมได้ไหมคะเชฟเผื่อมันจะเค็มเกินไป
ได้ครับผม ตัวแป้งนะครับก็
อืม
ประมาณสามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาออกมา
โอเค ค่ะ โอเค
โอเค
แล้วการทำอาหารมันก็เป็นการเราก็ต้องวางแผนทำอะไรก่อนหลังนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อให้การทำอาหารมันเสร็จสิ้นไปโดยเร็วด้วยเนาะ อันนี้แป้งเราพักไว้แล้วครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
หน้าตาออกมาเหมือนมันจะขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงไหมคะอ่าโอเคอันนี้เคยผลที่พักแป้ง
นิดหนึ่งครับผม ครับ แล้วก็ตัวแป้งจะรีแลกซ์ขึ้นนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มนวดแป้งนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เรามาอุ่นเตาอบกันก่อนครับผม
โอเคค่ะ อันนี้ก็สำคัญนะ หลายคนชอบลืม ทำอะไรจนเสร็จแล้ว อ้าว ลืม ลืมวอร์มเตานะคะ
ครับ วอร์มเตาอบประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเลยนะครับใช้ไฟร้อนมากนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนเนี้ยนะครับเตาอบเนี่ยเราจะวอร์มใช้เวลาประมาณห้านาที
ห้านาที
นะครับก็น่าจะเป็นเวลาพอดีกับที่เราเตรียมพายของเราครับ
อืม ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้เตามันร้อนพอดีเนี่ยนะคะ เราก็มาทำพายของเรา
ใช่ครับ
โอเคค่ะ นี่
จะเนียนเนื้อแน่นนะครับผม
อืมโอ้โห เออจริงๆด้วยค่ะ เนื้อเนียนขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วที่โบสังเกตดูก็คือแป้งรายอ่ะมันจะมีสีที่ค่อนข้างเข้ม
ใช่ครับ
กว่าแป้งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีแป้งอเนกประสงค์ที่เราใช้กันบ่อยๆอะนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะนี่เราก็จะตัดแบ่งก่อน
ค่ะ
นะครับ นะเพื่อให้ ง่ายในการทำงาน
ค่ะ โอเค
โอเคเราก็จะต้องมี <coughs> แป้งชนิดเดียวกันกับที่เราใช้
ค่ะ
ทำตัวแป้งพายของเราก็คือตัวแป้งรายเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ อืม
ภาษาไทยเรียกว่าแป้งนวลก็คือใช้นวลบนเขียง
แป้งนวล อืมค่ะ
หรือว่าบนโต๊ะทำกับข้าวนั่นเองครับ
อ่า เพื่อให้ตัวแป้งมันไม่ติดกับเขียงอืม
ไม่ติดครับ
นี่
ก็ระหว่างที่เรารีดแป้งนะครับผม
ค่ะ
คอยเติมแป้งนวลนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งโดเนี่ยนะครับติดกับพื้นผิวที่เราจะทำงานด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ก็ค่อยๆเติมไป
ใช่ครับ
แล้วก็หนวดไปเรื่อย
ความหนานะครับเราอยากจะได้ประมาณสักสามมิลลิเมตรครับผม
ๆอืมค่ะโอเค
นะฮะแล้วก็ยกขึ้นมาดูได้เลยนะครับใช่ครับ
กะด้วยสายตาไม่หนาไปไม่บางเกินไปนะคะ
ครับ นะหลังจากนั้นนะครับ ใช้ถ้วยนะครับเหมือนถ้วย
ถ้วยใส่น้ำซุปอะไรอย่างงี้นะอ่า
ถ้วยน้ำซุปตามบ้านนั่นนะครับผม กด
อ๋อโอเค โอ้เราก็จะได้เป็น แป้งแผ่นเล็ก
ใช่ครับ
ลงมา ทำแบบนี้เพื่ออะไรคะเชฟ
ก็ เราอยากได้ แผ่นแป้งนะครับที่มีลักษณะทรงกลมก่อนเพื่อที่จะนวดต่อให้ได้เป็นวงรีครับ
อืมค่ะ
ตัวแป้งที่เราตัดเอาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ยังไม่ตัวแป้งเนี่ยยังไม่แห้งจนเกินไปเนี่ยเราสามารถรวมแล้วก็มานวดต่อได้เป็นแผ่นใหม่ได้ด้วยครับก็ไม่เปลือง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนง่ายนะคะเนี่ยแต่ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะคะเชฟอืม อืม
อาหารเรา ใช้พลังงานสูงครับเพราะอาหารเราให้พลังงานสูงเหมือนกัน
อืม โอเค เราก็ต้อง maintain ให้ balance กันนะคะ
ครับ
<laughs> เออเวลาแบบรับประทานเข้าไปจะได้ไม่รู้สึกผิดนะคะ ทีนี้จาก
จากเป็นทรงกลมนะครับเราจะลอง
อืม
จับพับครึ่ง
ค่ะ
นะเบาๆนะครับจะเห็นว่ามีตรงกลาง
อืม
นะแล้วก็นวด
อืม
จากตรงเส้นตรงกลางนะครับแล้วก็กดลง
ค่ะ นวดออกนวดเข้านวดออกนวดเข้า
ใช่ครับ เริ่มจากตรงกลางก็จะได้เป็นแผ่นแป้งวงรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมโอเค อ๋อเราต้องการทำให้มันเป็นวงรีใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเติมแป้งเออเติมไส้ไปตรงกลางครับ
อืม อืมค่ะโอเค ก็ให้ความหนา
เท่าๆกันครับ
เท่าๆกัน
ออกแรงข้างบนเอ่อขึ้นบนลงล่างเท่าๆกัน
ค่ะ สักประมาณสามรอบสี่รอบนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องให้มันบางเฉียบมากขนาดนั้นให้มันแบบบางแบบพอดีพอดี
ใช่ครับ
เขาบอกอาหารนอกจากเรียนในตำราแล้วก็ต้องทฤษฎีนี่สำคัญนะฝึกทำ อืม ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการมาประกอบร่างกัน
ครับผม
แป้งพายกับตัวไส้ของเรานะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับตัวไส้นะครับเราก็จะพยายาม วางเป็นทรงวงรีนะครับให้อยู่ตรง
ค่ะ
กลางๆของตัวแป้งพายของเรานะครับผม
ค่ะเชฟ อ่าตักมา อืม แล้วสังเกตดูที่เชฟใช้ตัวช้อนตักเนี่ยเหมือนจะเป็นตะแกรงตะตะแกรงใช่ไหมคะเชฟ
เราอยากใส่ได้ตัวมันฝรั่งมาก่อนนะครับผม
อืม ค่ะ
เป็นทรง
ค่ะ
วงรีนะครับเราจะเริ่มจากด้านบนแล้วก็จีบลงไปด้านล่างนะครับผม
อืมค่ะ
พับขึ้นมาก่อน
อ๋อเป็นลักษณะจีบ
ครับให้
เว้นระยะกัน
ใช่ครับ
สัก
ประมาณหนึ่งหนึ่งนิ้วหนึ่งหนึ่งนิ้วมือครับ
หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วมือนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้จีบแบบที่แบบปิดไป
เราจะเหลือที่ไว้ให้ตัวมันฝรั่งเนี่ยพอสุกเนี่ยเขาจะ มีที่ขยายขึ้นมาได้นิดนึงครับผม
พองออกมา อ๋อ ค่ะ อ่า ซึ่งปกติแล้วคนยุโรปเองเขาก็เขาก็จะกินเมนูนี้เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นขนมปังชนิดหนึ่งของ
อืม
เอ่อ ที่ฟินแลนด์ฮะ
อืม คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้กินเฉพาะช่วงแค่วันพิเศษหรือว่าโอกาสพิเศษเป็น
ไม่ครับ
อาหารปกติเลยกินประจำวันของเขานี่
ใช่ครับ
อ่า โอ้ย หน้าตาดีอ่ะ
มันจะเริ่มสวยขึ้นตอนชิ้นสุดท้ายครับ
<laughs> เพราะว่าเราเริ่มกะได้แล้วใช่ไหม <laughs> เออ แต่ส่วนใหญ่ชิ้นแรกก็คนทำก็จะเอาไปชิม <laughs> เราก็จะเหลือชิ้นสวยๆไว้
ครับ
ให้กับสมาชิกในบ้านนะคะ นี่ เริ่มชำนาญเริ่มชำนาญสังเกตดูจาก เวลาในการจับจีบของเชฟก็จะเร็วขึ้นด้วยนะคะ <laughs> นี่ น่ารับประทานมากโอ้โห นี่ก็ไปกินในครอบครัวก็แบ่งกันไปคนละชิ้นนะคะ
ครับผม
ชิ้นสองชิ้นนี่ โอ้โห เนี่ย แต่ยิ่งเห็นเมนูไหนที่มันมีวัตถุดิบที่ง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนแบบนี้จริงๆแล้วตัวคุณภาพของวัตถุดิบก็สำคัญมากอืม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าหากวัตถุดิบได้คุณภาพดีมีมาตรฐานที่ดีเนี่ยนะคะแน่นอนว่ารสชาติมันก็จะอร่อยด้วย นี่ ตอนนั้นแอบถามเชฟว่า เอ๊ะ จากที่เห็นดูเนี่ยก็คือเราก็จะเห็นได้ว่าเมนูนี้ก็จะมีแป้งแล้วก็มันฝรั่งที่เป็นส่วนประกอบหลักใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะไม่เห็นโปรตีนในนี้เลย
อืม
ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีถั่วนะคะที่ใส่เข้ามา
ครับ ครับ
แต่เชฟบอกว่าเหมือนเมนูนี้จริงๆแล้วเขาไว้รับประทานคู่กันกับเมนูชนิดอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม ส่วนใหญ่แล้วเขากินคู่กับอะไรอะคะเชฟ
ก็ทางแถบสแกนดิเนเวียก็จะเป็น อาหารทะเลนะครับมีปลา
อืม
นะครับขึ้นชื่อครับ
อื มค่ะ
อืม
กินกับปลา กินกับกุ้งอะไรอย่างนี้อ่าโอเค
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือหน้าตาของ Karelian Pie ของเรานะคะ ที่ยังไม่ได้อบนะอ่าหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกไหมคะเชฟ
โอเคก็เตาอบเรา ร้อนแล้วนะครับผม
ค่ะ
ระวังร้อนนะครับ
โอเค อันนี้ที่ warm เตากันไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ นำเข้าอบนะครับ
ค่ะ ไฟนี่เราใช้เป็นบนล่างหรือว่ายังไงคะ
ใช้บนล่างครับผม แล้วก็
อืม
อุณหภูมิในการอบ นะครับประมาณสองร้อยห้าสิบองศาครับ
ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ตัว Karelian Pie ของเราเนี่ยสุกนะคะเชฟ อย่างที่โบเห็นสังเกตดูเลยก็คือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกแป้ง พวกมันฝรั่งเยอะมาก จริงๆที่เป็นแบบนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจาก เพราะว่ามันเป็นอาหารที่มาจากทาง บนๆของยุโรปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอากาศหนาวนะครับผมเขาต้องการ
อืม
อาหารที่ให้พลังงานแล้วก็กักเก็บพลังงานให้กับร่างกายครับผม
อืมมันก็เลยมีส่วนประกอบของแป้งค่อนข้างเยอะ เราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งการใส่นมแล้วก็ใส่ครีมลงไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พวกวัตถุดิบเหล่านี้มันก็จะมีแฟตหรือว่าไขมันค่อนข้างเยอะ กินไปแล้วก็จะรู้สึกอุ่นได้ง่ายด้วยนะคะอืมดีจังเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
เหมือนเราได้ไปเที่ยวที่ประเทศนั้นๆ
ครับ
ผ่านการชิมรสชาติ
ใช่ครับ
อืมค่ะ แต่ตอนนี้เชฟขา รู้สึกจะได้กลิ่นหอมๆ
ครับ
โชยออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครบสิบห้านาทีพอดีครับ
ครบสิบห้านาทีแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ตื่นเต้น
โอเค
นี่ แต่เชื่อว่าต้องหน้าตาดีแน่นอน เพราะทุกครั้งที่ทำอะไรแล้วต้องผ่านเตาอบนี่เราก็จะลุ้นระดับหนึ่งนะคะ ว่าจะออกมาสวยงามหรือไม่ นี่ได้มาแล้วค่ะ
อ่าโทษนะครับ
ขออภัยค่ะเชฟโอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชม
นี่
กลิ่นเตะจมูกมากจริงๆค่ะ
ครับ
หุ้ยหอมมาก
อ่ะ
เป็นไงคะเชฟ ดูจากหน้าตา
โอเค
ให้ผ่านไหมคะ
อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็วิธีการตรวจสอบนะครับว่าตัว
ใช้ได้เลย อืม
Karelian Pie ของเราเนี่ยพร้อมหรือยังนะครับก็คือเดี๋ยวเราลองขยับดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวแป้งเนี่ยนะครับไม่ติดกระดาษแล้วนะครับผม
อืมค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรา ลอง เขย่าถาดอบนะครับ
ค่ะ
ตัวครีมที่อยู่ใน นมและครีมนะครับที่อยู่ในไส้เนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับ มันนิ่งแล้วนะครับ ไม่ขยับ
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆแล้ว
อื
นะครับ ใช้ได้แล้วครับ
มอ๋อใช้ได้ แล้วก็กลิ่นหอมแบบนี้ไม่ไหม้ถือว่าผ่านนะคะโอ้น่ารับประทานมาก
ครับ ครับ อ่ะ ยังไม่จบแค่นี้ครับ
ยังไม่เสร็จเหรอคะ
นิดหนึ่งครับผม
ค่ะ
เราต้องแต่งหน้าให้เขานิดนึงครับ
อืม
มีเนยละลายนะครับผม
ค่ะ
ทาบางๆนะครับ
โอ้ ย
ด้านข้างนะครับ
อืมอันนี้เป็นการแบบเพิ่มสีแล้วก็กลิ่นด้วยใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับแล้วก็ ให้รสชาติของความ เข้มข้นของเนยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึมเข้าไปในเนื้อแป้งพายนะครับ
อา
อันนี้ต้องรีบทำตอนที่ ตัวพายพายยังร้อนอยู่นะครับ
แป้งยังร้อน อืม
ทาเบาๆบางๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับบางคนที่
โอ้
สำหรับท่านผู้ชมบางท่านนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่มีแปรง
ค่ะ
นะครับ ช้อนเลยครับผม
โอ้ช้อนธรรมดานี่แหละค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปครับ แล้วก็ให้เนยเนี่ยไหลลงไปทางด้านข้างนะครับผม
อ๋อ อื ม ก็ได้แล้วโอ้โฮ
ครับคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของ คุณบัวละครับ
ของบัวนะคะ ขอบคุณนะคะเชฟ โอ้โฮน่ารับประทานมาก ถือว่าบัวเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ ที่จะได้ชิมพาย Karelian Pie ชิ้นนี้นะคะโอ้โฮขอบคุณค่ะ
นี่ครับช้อนส้อมครับ
นี่ โอ้โฮน่ารับประทานมากจริงๆ ปกติเขาก็คือใช้ช้อนส้อมแบบนี้เนาะ ไม่ใช่แบบว่าหยิบทั้งชิ้นเลย
ใช่ ปกติ บีเลยครับ
อ๋อบีเลย <laughs> แต่อันนี้เราแบบว่าให้ดูสุภาพนิดนึงนะคะ มาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวบัวจะชิมให้ทุกคน ชิมแทนทุกคนเองนะคะ โอเค ได้เลยไหมคะ ได้เลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มจากตรงกลาง โอ้โห แป้งคือ เชฟคะคนละครึ่งค่ะ
ครับ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะ มาชิมกันค่ะ นี่ขอทั้งชิ้นเลย อืม อืม ได้ยินเสียงกรอบไหมคะเชฟ อืม มันกรอบนอกแล้วก็นุ่มในมากค่ะคุณผู้ชม อืม อร่อยค่ะเชฟ
ขอบคุณครับ
ขอทั้งชิ้นเลยแล้วกันนะคะ
ได้ครับผม
<laughs> เชฟ เชฟเชิญชิ้นนี้เลยค่ะ บัวจะกินชิ้นนี้ต่อ
ครับ
อืม สุดยอด อืม สุดยอดเลย นี่คือถ้าได้กินนะคะ พร้อมกับครอบครัวเนาะ แล้วก็คนละชิ้น กินตอนอุ่นๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้นี่
ใช่ครับ
โอ้โห ฟินมากเลยนะคะ และที่สำคัญอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าทำง่ายสามารถทำเองได้ด้วยที่บ้านนะคะ
ครับ
เชฟขา อยากจะฝากอะไรไหมคะกับสำหรับเมนูนี้ เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะทำแล้วก็เอาไปลองประยุกต์เป็นแบบว่าสูตรของตัวเอง
ครับ ก็สำหรับตัวแป้งพายนะครับ แล้วก็ไส้เองเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อ เราสามารถที่จะประยุกต์ดัดแปลงให้กลายเป็นสูตรของแต่ละบ้านได้เลยครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนที่ทางเชฟพฤกษ์แนะนำมานะคะ สามารถนำไปประยุกต์ตามแบบของคุณผู้ชมได้เลย แต่ที่สำคัญเลย คุณภาพของวัตถุดิบอันนี้สำคัญที่สุดต้องสะอาดได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ และหากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะทำเมนูนี้นะคะ ตามแคมเปญ Colours by Europe Tastes of Excellence สีสันรสชาติอาหารอันยอดเยี่ยมจากยุโรปของเรานะคะ ก็สามารถไปติดตามรายละเอียด และข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้ทางเพจ Facebook E U AgriFood Thailand หรือทาง Instagram ก็ได้ E U AgriFood underscore Thailand นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟพฤกษ์มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาแชร์เมนูดั้งเดิมของยุโรปให้กับเราในวันนี้ Karelian Pie สามารถทำเองทำตามได้ที่บ้านด้วยนะคะสำหรับเมนูหน้าที่เราจะมาแบ่งปันกันจะเป็นเมนูไหน เดี๋ยวต้องติดตามจะข้าวหรือหวานนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ